แห่ขอหวยจอมปลวกบนหลักกิโลเมตร ถูกมาแล้ว 5 งวด ลุ้นตัวเลขสุดท้ายที่ยังไม่ออก ในวันนี้ชาวบ้านหลายคนต่างก็พากันแห่มาดูตัวเลขตัวสุดท้าย บนหลักกิโลเมตรที่ยังไม่ออก ซึ่งเหลือเพียงตัวเลขเดียวก็คือเลข 15 ซึ่งถ้าหากความขลังของหลักกิโลจอมปลวกมีจริง ทุกคนต่างขอภาวนาให้เลข 15 ออก เพื่อชาวบ้านจะได้มีโชคลาภกันทั่วหน้าอีกครั้ง ในยามที่กำลังลำบากจากสถานการณ์โควิด-19 อยู่ในขณะนี้ ซึ่งก็เป็นความหวังของชาวบ้านอีกทางหนึ่งในยามนี้